คือปฏิบัติบูชาพ่อครู ปีนี้นะคะคณะครูก็ตกลงกันว่าต้องเขียนบันทึกส่ง จากการฟังธรรมหลวงปู่อันนี้ก็ตั้งใจทำอยู่แล้วนะคะแต่ทำแล้วก็ยังไม่ได้ส่งท่านสมณะฟ้าไทยสักทีนะคะแต่ก็ทำทุกวันนะคะ เพราะเห็นประโยชน์เพราะว่าเมื่อเราบันทึกแล้วเราได้วิเคราะห์สภาวะเราไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่สอง ก็ตั้งใจจะทำจริงๆคือเคยทำมาก่อนป่วยนะคะคือว่า ดูเวทนาในขณะกินอาหารนะคะตามรู้ตามดูความจริง ของอาหารที่เรากินน่ะดูรสแท้รสเทียมกิเลสเวทนาแท้เวทนาเทียมอันนี้ ตามดูนะคะตามดูเขาแล้วตามศึกษาเขาแล้วก็ตามล้างความติดยึดอุปทานนะคะ แต่แล้วพอมาป่วย 6-7 เดือนก็ล้มนะคะ ล้ม ก็เหมือนท่านบอกว่าดีแล้วจะไม่ตายพอลุกขึ้นมาปีนี้พอบอกว่า88ปีจะทำอะไรก็ตั้งใจว่า ก็เริ่มไม่ใช่ตั้งใจเริ่มทำแล้วนะคะเริ่มทำแล้วว่าเวลาทานอาหารเนี่ยต้องดูอารมณ์ของตัวเองแล้วว่าชื่นใจไม่ชื่นใจเพราะอะไรชื่นใจมากชื่นใจน้อยลดลงไหม แล้วก็รู้ความจริงของความอร่อยไม่อร่อยหรือว่ารสดูดรสผักเนี่ยดูตามจริงดูความจริงของเขาค่ะก็ฝึกตรงนี้นะคะตอนนี้ตั้งใจฝึกจริงๆคือเรื่องนี้จริงๆก็สองเรื่องนั่นแหละค่ะก็คือตั้งใจอยู่สองเรื่องนั่นเองนะคะบันทึกธรรมะที่หลวงปู่เทศและแม้กระทั่งท่านฟ้าไทยเทศก็บันทึกส่งนะคะแล้วก็ ดูเวทนาในเรื่องอาหารนะคะเวลารับประทานอาหารค่ะตั้งใจมั่นจะทำว่าจะละล้างลดลงให้ได้เท่าที่จะทำได้ค่ะนี่คือความพยายามที่จะบูชาหลวงปู่ใน88ปีค่ะ